อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่งกันนะครับ วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธีคำนวณหวยลาวสามัคคีรอบค่ำกันนะครับ หวยลาวสามัคคีที่หลายๆ คนถามกันเข้ามาในกลุ่มนะครับ สูตรของมันก็คือให้เอาหลักหน่วยบนบวกหน่วยบน แค่นั้นนะครับ ลาวสามัคคีเรามาทำดูย้อนหลังไปด้วยกันนะครับ เริ่มกันที่วันที่ 23 ผ่านมานะครับ บน 361 83 ล่างไม่เกี่ยวนะครับ เอาหน่วยบน หน่วยบนก็คือนี่นะครับ หน่วยบน หน่วยบนบวกหน่วยบนก็ 1 บวก 1 เป็น 2 2 เพิ่ม 1 เป็น 3 นะครับ เรามาทำด้วยกัน 2 และ 3 เข้าไหม เข้าครับ เข้านี่ 20 นะครับ 08720 นี่ไงครับ หน่วยบน 7 บวก 7 เป็น 14 4 เป็น 5 นะครับ 4 และ 5 มีไหม 4 เข้านี่กันนะครับ 2 2 4 1 6 4 บวก 4 เป็น 8 8 และ 9 ทำด้วยกันนะครับ มีไหม 9 เข้านี่กันนะครับ ลาวสามัคคีง่ายมากๆ 9 2 3 9 6 3 บวก 3 เป็น 6 6 และ 7 มีไหม ตายนะครับ วันนี้เจ็บหนักกันนะครับ ตาย 6 มันเป็นไป 6 และ 7 ต่อครับ 405 04 นะครับ 5 บวก 5 โอ้ ไม่มีนะครับ ไม่มี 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 วันนี้หลุดนะครับ มันมีหลุด หวยมันมีหลุด 5 เป็น 0 และ 1 นี่ครับ 0 และ 1 ถ้าวันใดที่มันหลุด ทบครับ ทบ สูตรแอดไม่หลุดติดต่อกันนะครับ 9 บวก 9 เป็น 8 และ 9 8 9 มีไหม 8 เข้านี่นะครับ 2 6 3 และ 8 2 3 บวก 3 เป็น 6 6 และ 7 มีไหม 6 เข้านี่นะครับ 4 4 0 6 4 ไปไวๆ เลยนะครับ 0 บวก 0 เป็น 1 1 0 และ 1 ครับ เจ็บครับ วันนี้เจ็บ ถ้าเจ็บทบเลยครับ 2 9 5 2 กับ 3 9 2 บวก 2 เป็น 4 และ 5 มีไหมครับ นี่ครับ 4 นี่ครับ 4 4 7 4 ครับ 4 บวก 4 เป็น 8 และ 9 มันมีหลุดนะครับ อย่าตกใจ มันมาเบิ้ลไงครับ หลุดนะครับ 8 9 1 ถ้า 511 อันนี้แอดไม่เล่นสูตรนะ ฟาด 1 โลดครับ ฟาด 1 โลด แต่ตามสูตรนะครับ 1 บวก 1 เป็น 2 2 และ 3 นี่ครับ 3 เข้านี่เด้งครับ แต่ถ้าเป็นแอดมั่นใจนะครับว่าถ้าเลขใดก็ตามครับ ในสูตรของแอดไปดูย้อนหลังครับ ถ้าวันใดมันมีเบิ้ล พรุ่งนี้มันมาแน่นอนครับ เห็นไหมครับ 1 3 บวก 3 เป็น 6 และ 7 มีไหม 6 เข้านี่นะครับ เอาละครับ วันนี้วันที่ 7 มีนาแอดจะฟันแล้วนะครับ 6 3 2 2บวก2เป็น 4 และ 5 นะครับ ฟันเลยครับ ลาวสามัคคีวันที่ 7 มีนา ก็คือวันนี้นะครับ 45 ครับ แอดฟัน 99.99% รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ ท่านใดอยากเข้ากลุ่ม ค่าเข้ากลุ่ม 100 บาทนะครับ เป็นค่าธรรมเนียมในห้องเสียกันทุกคน เฮงรวยๆกันทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย